เลย
มูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยเนี่ย เรา ก็ได้หารือกันในหมู่กรรมการว่าช่วงโควิด นะครับคือที่โควิดกำลังมีวิกฤตมากๆประมาณช่วงปลายเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาเนี่ยเรากำลังจะ คิดว่าจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับ พี่น้องที่มีผลกระทบ โดยเฉพาะในช่วงล็อกดาวน์นี่ก็ไม่ได้ทำงานทำการกันก็ จะมีความเดือดร้อนในเรื่องของการทำมาหากินส่วนหนึ่งในตอนที่เขายังสมบูรณ์ดีเนี่ยเขาเป็นกองเชียร์ของพวกเรา แต่ว่าพอเมื่อเรา มีปัญหาแบบนี้เนี่ย กองเชียร์ของเราอาจจะมีความเดือดร้อนนี่เราก็ไปช่วยกันดูแล ก็หลังจากนั้นมา เราก็ออกพื้นที่กันในทุกพื้นที่ในเขตกทม ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อครบกำหนดที่ได้ตั้งใจไว้แล้วเนี่ย ทางกรรมการแล้วก็บรรดาพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันคิดเนี่ยก็คิดว่า เราก็ยังมี เงินทองรวมทั้งสิ่งของที่ยังได้รับบริจาคมาเหลืออยู่เนี่ยเราก็ เลย จะสานต่อในเรื่องของโครงการตู้ปันสุข ซึ่งก็ วางกันเป็นห้าจุดจุดนี้ก็เป็นจุดเดียวเป็นจุดเดียวในฝั่งธน นะครับอีกสี่จุดนั้นอยู่ในจุดที่ ห่างไกลกันพอสมควรในแต่ละเขตต่างๆเช่นเขตบางเขนวังทองหลาง พญาไท ก็รู้สึกว่าได้ผลดีเพราะว่าการตั้งจุดของเรานั้นเนี่ยเรามอบให้อดีตนักกีฬาทีมชาติเนี่ยช่วยกันดูแลด้วย ครับนี่ก็เป็นที่มาคร่าวๆของการที่เราไปตั้งจุดอ๋อยังมีอีกจุดหนึ่งที่ผมลืมไปก็คือจุดบริเวณหลักสี่ ตรงแถว หมู่บ้านจินเขต ผมคิดว่าถ้ามันเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็จะไม่ถอนถอน ถอนจุดตู้ออกไปนะฮะก็จะจะสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับ ผู้คนได้ก็จะทำต่อครับ ก็เป็น มูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นมาโดยมีอดีตนักกีฬาทีมชาติ นะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลทุกสุข คณะกรรมการนี่ก็ เราก็ <coughs> มีกรรมการที่มาจากอดีตนักกีฬาทีมชาติอาทิเช่นพระดอนศรีสาพันธ์ ธรรมรินทร์ธนสุการปิยพงษ์ผิวอ่อน นะฮะสมรักคำสิงห์อะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็อดีตนักกีฬาทีมชาติหรือนักกีฬาที่เลิกเล่นแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเข้ามารวมตัวกันตรงนี้เพื่อที่จะช่วยกันดูแล อดีตนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ดูแลสังคมทำประโยชน์ให้สังคม ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเราเป็นกลุ่มที่พยายามให้กำลังใจ นะเนื่องจากว่าจริงๆแล้ว ในในตอนที่เป็นนักกีฬาเนี่ย เราก็ ทำงาน ทางด้านกีฬาให้กับชาติ แต่ครั้นเมื่อเรา ยุติบทบาททางนี้แล้วเนี่ยเราก็หันมาทำประโยชน์ให้กับ สังคมโดยส่วนรวมโดยใช้ชื่อเสียงโดยใช้ ความรู้ความสามารถที่จะมีอยู่เนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ในส่วนใหญ่อดีตนักกีฬาทีมชาติในยุคก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่มีกีฬาอาชีพเนี่ยความเป็นอยู่จะไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนี้ งั้นบางทีจะเกิดความขาดแคลนหรือการความเดือดร้อนอะไรต่างๆเราก็มุ่งที่จะเข้าไปช่วยเหลือคือให้นักกีฬาสามารถดำรงสถานภาพ ของความเป็นนักกีฬาที่สง่างามได้ นะครับมีอะไรที่เราสามารถดูแลให้ให้เกิดตรงนี้ได้เราก็พยายามจะร่วมกันทำคือเรามันเป็น non-profit organization คือเป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพราะฉะนั้นการไปร่วมมือกับใครก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไปมุ่งไปในเรื่องของการจะทำเพื่อส่วนรวม ครับ
ก็พี่น้องชาวไทยก็ได้ประสบปัญหาในเรื่องของรายได้แล้วก็รวมถึง ก็อย่างที่บอกค่ะคือเขาก็เป็นคนที่คอยให้กำลังใจเราในยามที่ เราทำการแข่งขันแล้วก็เขาเองเขาก็มีความสุขในเรื่องของ เออเขา หมายถึงว่ายังไม่มีปัญหาเขาก็คอยเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้เราแต่ตอนนี้คือเราเองอะไรที่เราสามารถช่วยเขาได้เมย์เองเมย์ก็ก็เต็มที่กับการที่เรา อะไรที่เราแบ่งให้คนอื่นได้เพราะว่าตอนเด็กเมย์เองเมย์ก็ได้รับสิ่งของจากคนที่เขามีเขาก็ให้เราแต่ตอนนี้เราเราก็มีแต่เราก็พยายามที่อะไรที่เราให้เขาได้หรือว่าเป็นความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ว่ามันก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ดีแล้วเมย์เองก็เต็มใจค่ะใน ในครั้งนี้ที่จะร่วมกับคุณลุง คิดว่าตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมากกว่าค่ะก็อาจจะมีเรื่องของที่จริงๆแล้วแบดมินตันมันแข่งทุกๆเดือนค่ะแต่ตัวเมย์เองเมย์ก็คิดว่าการแข่งทุกๆเดือนหรือทุกๆครั้งที่เราลงสนามอะค่ะก็จะมีความตึงเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณช่วงนี้ก็เป็นการตึงเครียดในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆมากกว่าแต่ว่าไม่ได้เครียดถึงในสนามแต่ว่ามันก็พยายาม refresh ในเรื่องของความคิดที่เราจะ เอ่อกลับไปลงในสนามใหม่อีกครั้งอะค่ะแต่ว่าเราก็พยายามรักษาสภาพร่างกายถึงแม้อาจจะยัง ไม่รู้ ตารางการแข่งขันหมายถึงว่าสถานการณ์ที่จะเป็นปกติในเรื่องของการแข่งขันนะคะก็พยายามที่จะคีปร่างกายให้ดีที่สุดค่ะ
นั่นไง ใช่เลย